เป็นคนแต่มุมเหมือนเดิมครับจ่ายมา
มาแล้ว
เปิดมาลูกนี้ ได้ไม่ได้โอ้โห เบาไปนิดเดียวครับ ไมเคิลนะครับหมายเลข56นี่คือการสมกับ
สวัสดีค่ะ
แหมกลับไปได้ครับ นี่ครับขนาดเจ็บๆอยู่ป๊อบ เต้ยิงโอ้โห โก โอ้โห
แต้มที่3นะคะของสีฟ้านะ
3-1
3-1 แล้วนะคะ
เต้ชยภัทร คือสีฟ้าบอกไม่ต้องบุกเยอะครับสีพีชบุกแล้วบุกอีกยิงไม่ได้สีฟ้าโต้กลับไปแป๊บเดียวนะครับได้ประตูลูก 3-1 นี่ครับเต้ชยภัทร
ใช่แล้วนะคะและตอนนี้นะ เตรียมตัวจะเปลี่ยนกันอีกแล้วนะคะ
เร็วที่สุดแล้วนะครับต้องบอกว่าทักษะในการยิงของเต้ไม่ธรรมดานะครับยิงชิปให้บอลข้ามตัวสิงโตเข้าไปอย่างเฉียบขาดจริงๆ
7 และ 3 นะคะที่เปลี่ยนตัวลงไป
โอ้ ตันเกรส
เริ่มเครียดแล้วนะคะกัปตัน
น้องอย่าลืมข้างๆ
ผู้กำกับผม
เย้
มือปราบมหาอุดรู้สึกลูกทีมคุณหยุดไม่อยู่แล้วนะครับโดนไป3ลูกแล้ววันนี้
ต้องอุดหน่อยแล้วนะคะ
สีฟ้านำ 3-1 นะครับ
สีฟ้าเมื่อสักครู่
สีฟ้านะครับ นี่ครับ
มีการเปลี่ยนตัวลงไปนะคะพี่บิ๊กจ้า
อเล็กธีรเดชเมื่อสักครู่แสดงโชว์ช่วงพักครึ่ง
เป็นลมไปแล้ว อ่ะไม่ได้ยิน
ตอนนี้กลับมาลงสนามอีกครั้ง คือจำง่ายนะครับมีที่คาดผมสีเขียวขาวเนี่ยนะครับในขณะที่อเล็กซ์ของอีกฝั่งก็ลงไปเหมือนกันนะครับอเล็กซ์เรนเดลลงไปตอนนี้สีพีชตามหลัง2ลูกนะครับ เวลาเหลือน้อยลงเรื่อยๆจะทำอะไรก็ต้องรีบทำเกรซ ครับผู้สาประตูของสีฟ้านี่เขาก็เหนียวหนึบไม่ธรรมดานะครับป๊อกโคสวิทสีฟ้าตอนนี้นะครับนอกจากผู้สาประตูป๊อกแล้วกองหลังตอนนี้มีกิกดนายยืนคู่กับดีแลนหมายเลข7ทั้งคู่นะครับคู่เซนเตอร์หมายเลข8เป็นมีนิชคุณ
ลงทางนู้นเลยค่ะลงทางนู้นเลย
ทางซ้ายเป็นอเล็กธีรเดชสวมหมายเลข55 แล้วก็เป็นนายนภัสหมายเลข9โค้ชน็อตยังอยู่เพชรกฤษนะครับที่สวมหมายเลข10ลงไปครั้งริววัชรวิทย์หมายเลข95กัปตันบอยยังอยู่ครับแล้วก็เจมส์จิรายุนะครับเมื่อสักครู่ก็แสดงโชว์ช่วงพักครึ่งตอนนี้กลับมาสวมชุดนักฟุตบอลลงสนามไปอีกครั้งหนึ่ง
ฝั่งนู้นเดินยากอะนะ เอาเชือกออกดิ
เปิดแป๊ะแล้วนะครับแต่โดนสกัดไว้ได้ครับ ผู้ตัดสินบอกให้เล่นต่อนะครับยิงปัดเลยโอ้โห ใกล้เคียงมากครับลูกนี้ทางสีพีชอเล็กซ์เรนเดลครับโอ้โหเกือบเล่นงานป๊อกโคสวินแล้วครับดูภาพ replay กันอีกครั้งครับ นี่ครับอเล็กซ์ช่วยกันกับสมิธเอาตัวบังไว้อเล็กซ์โอ้โห บอลโดนปลายมือป๊อกนิดเดียวแล้วไปชนคานครับ
นิดเดียวจริงๆนะคะ
มาครับสีพีชได้ลูกเตะมุมครับ
เปิดมาด้วยสมิธหรือเปล่าอ๋อพี่แท็บ
เป็นแจ๊บเพนเพชรครับแจ๊บโยนไปป๊อกบอกโอ้โห
โอ้โห
ขวาสบายครับสูงขนาดนี้ป๊อกออกบอลเร็วมาทันที เรียกว่า ไม่ต้องบุกเยอะนะครับขึ้นมาแต่ละครั้งนี่นำไป 3-1 แล้ว สมิธเปิดขึ้นมาเกรดโอ้โหไหลทะลุมาได้สวยครับ แจ๊บมาโอ้โหอเล็กเคเดตที่ ห่อมาอย่างกับม้าเลยนะครับตัดบอลออกไปได้สวยงาม แจ๊บทุ่มมา สมิธ เกรดได้บอลอยู
ฮัลโหล
่ ซ้ายขวามาเปิดธรรมดาไม่ได้ครับต้องเปิดมาสมิธช่วยกันกับเกรด
รักใคร รักเจมส์
โอ้โห สีฟ้าแน่นจริงๆครับ
รักเจมส์นะคร
วิ่งลุยสัมิธลุยเกรดบอกมาบอลมันห่างไปหน่อยครับพยายามจะวิ่งเข้าไป
บ รักเจมส์นะเย
กดดันไว้แน่นสีฟ้าไม่ยอมง่ายๆจริงๆครับ
และสีพีชตอนนี้นะคะคุณเกตยังอยู่นะคะคุณสมิธ
ร้อน
เรดเซนเดลนะคะน้องกัฟนะคะเบอร์3คุณป๊อปปี้เบอร์16พี่แจ๊บนะคะเบอร์7นะคะคุณบอลกำมันนะคะ56
จะไล่ขึ้นมาเป็น2-3ได้หรือเปล่าอยู่ที่จุดโทษลูกนี้ครับ ครับจะยิงได้ไหม ครับเนี่ยหลังจากทำเข้าประตูตัวเองไปในครึ่งแรกหลังจากนั้นเซฟเป็นพล อ้าว10 นาทีสุดท้ายคิงนภัสโดนใบเหลืองไปแล้วนะครับอันนี้ยกเท้าสูงเก่งจริงไปโวยผู้ตัดสินอีกดิ ไม่ได้ อ้าวสมิธล็อกไว้ได้ เกรซปล่อยไป ลูกนี้จะว่ายังไงอเล็กซ์ยิงโอ้โห แก๊ป
ได้ไหมแม่
ทั้งเกรซทั้งกราฟทั้งอเล็กซ์เรนเดลทั้งสมิธโอ้โห เรียกว่าดาหน้ากันเข้ายิงนะครับไม่ได้กราฟเป็นกัปตันเกรซยิงเลยครับเกรซแล้วยิงไม่เข้าขายหน้าไป10 ชาติเลยนะครับ เกรซยิงเรียบร้อย
ได้ถ้วยแล้วพี่เจมส์ได้ถ้วยแล้ว
เอาละครับสีพีชไล่มาเป็น2-3 ไม่แน่แล้วครับไม่แน่เกมยังไม่แน่ว่าจะจบอย่างไรเกรทวรินทร์ยิงได้แล้วดูกันอีกครั้งครับจุดโทษ โอ้โหสุดมุมเป๊ะเลยชนเสาเข้า ฟรีคิกของสีพีช
อุ้ย เอางั้นเลย ได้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 
พี่แจ๊บแต่ติดนะคะติด
อเล็กเซเรตอเล็กไปไม่ได้ เจอคิงครับสกัดไว้ได้ดี โอ้โหสมิธพยายามแบบเบิร์ดเบิร์ดออกไปอเล็กซ์เซียเด
ตอนนี้เหลือประมาณ
เย้
หลังครับ
ขอบคุณคร
เป็นไมเคิลคริสันะครับที่เข้ามาสกัดโค้งจากด้านหลังตอนแรกผู้ตัดสินให้เป็นลูกได้เปรียบไปก่อนแต่พอไม่ได้เปรียบก็เป็นไปตามกติกานะครับ
บ คิดถึงนะ ไปเฉย
มาเป่าให้เป็นฟรีคิกของสีฟ้า สีฟ้าจะหนีไปเป็น 4-2ได้ไหมตลอดครับแก๊ปเซฟตลอด
เออถ่ายไปแล้วเมื่อกี้มั่วๆน้อย
ผู้จัดการทีมสีพีชเจนนี่หายใจไม่ทั่วท้องแล้วตอนนี้จะได้ไม่ได้ จะได้ไม่ได้ เอา